คือ เงินค่ะ <laughs> อย่างอื่นไม่เอาค่ะ คนวันอาทิตย์ต้องการเงินอย่างเดียวค่ะ คุณโอนมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ช่องแม่หมอก้อยจันจิราลักษณ์นะคะ ผู้ที่มีความ แม่นยำในเรื่องการพยากรณ์นะคะ และก็เป็นเสมือนพี่สาวน้องสาวยิ่งกว่าพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอก้อยเนี่ย จะตามกระแสนิดนึงนะ วันวาเลนไทน์ใครที่กำลังดูอยู่นะคะ วาเลนไทน์นี้จะให้ของขวัญอะไรดีกับคนรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ใครที่กำลังเล็งๆไว้หรือตัดสินใจยังไม่ได้มาฟังแม่หมอนะคะว่า คนวันทั้ง7เนี่ยชอบแบบไหนชอบของขวัญอะไร คนวันจันทร์ค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะชอบอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ ชอบอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วเขาจะ happy มากนะ อาจจะ ดอกไม้สักช่อหนึ่งที่ร้านอาหารไปทานข้าวกันแล้วอยู่ๆก็มีดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์เขาจะชอบ แต่ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆก็ได้ไม่ต้องอลังการนะคะ คนวันจันทร์ชอบทำอะไรที่แบบว่ากระจุ่มกระจิ๋มน่ารัก เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าชอบความเซอร์ไพรส์เล็กๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันของขวัญที่เตรียมให้อ่ะแค่ดอกกุหลาบดอกเดียวเขาก็ดีใจแล้วนะคะ ส่วนคนวันอังคารค่ะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารเนี่ยเป็นคนชอบคิดมาก คิดมากคิดลึก จะซื้ออะไรให้ใครทั้งทีคิดแล้วคิดอีก จะซื้อให้แฟนทั้งทีต้องคำนวณเงิน ว่ามีเงินยังไงงบเท่าไหร่นะคะ <laughs> จะซื้ออะไรให้คนรักนะคะ หรือของขวัญนะควรเป็นเครื่องประดับค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ดูคลิปแม่หมอแล้วไปซื้อเลยนะคะ เครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับแบบไหนก็ได้ จะเป็นสร้อยแก้วแหวนเงินทองอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นทองได้ยิ่งดีเลยค่ะ เขาคงกระโดดกอดเลยค่ะ <laughs> คงโดนแน่ๆค่ะ โดนแน่ๆ <laughs> ว่า14 กุมภาเนี่ยต้องได้แน่ๆแหละ กระโดดกอดแล้วได้แน่ๆแหละ ได้เครื่องประดับนะ <laughs> ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธนะคะ คนวันพุธเนี่ยเป็นคนเดาใจยากที่สุดเลยในบรรดาคนวันทั้ง7เนี่ยในเรื่องของขวัญเนี่ย เพราะว่าซื้ออะไรไปก็ไม่ถูกใจ ซื้ออะไรให้ไปก็ไม่ใช้ไม่ใส่ โดยเฉพาะเสื้อผ้าเนี่ยอย่าซื้อให้นะคะ อย่าซื้อให้เลยเพราะเขาจะไม่ใส่ เพราะว่า มันไม่ถูกใจ ชอบทำอะไรที่ด้วยตัวเอง ชอบ ความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว ดังนั้นคุณไม่ควรที่จะซื้อเสื้อผ้าให้เขานะคะ ถ้าไม่ใช่เสื้อผ้าแล้วเป็นอะไร ถ้าไม่ใช่เสื้อผ้าแล้วเป็นอะไรล่ะ เป็นของใช้ค่ะ ถ้าเป็นของใช้เนี่ยเขาจะชอบนะคะ ของใช้ในครัว ของใช้ในบ้าน ของใช้ที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นที่เขาสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ลองดู ที่เป็นของใช้ที่ใช้งานได้จริง ชอบของชิ้นใหญ่ๆ ใช้งานได้จริง อย่างกับของขวัญปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> รถคันใหญ่เขาก็ชอบนะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ คนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ความรักเนี่ย โรแมนติก โรแมนติกแบบละมุน น่ารัก น่ารักแบบชัดเจนเลยคือว่าผมรักคุณฉันรักเธอเลยนะคะ คนวันพฤหัสเนี่ยละมุนค่ะ เพราะฉะนั้นอยากซื้ออะไรให้เป็นของขวัญก็คือดอกไม้ที่เป็นดอกกุหลาบสักช่อหนึ่งนะคะ ช่อใหญ่ๆก็ได้นะคะ เขาชอบแบบนั้นนะ แต่บางคนก็โอ้แม่หมอไม่ชอบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นสถิตินะ เป็นแบบที่แม่หมอทำขึ้นมานะคะ ส่วนคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนรักสนุก เป็นคนรักสนุก เป็นคนสนุกสนาน น่าชื่นอกตรม แต่จะหายอกตรมก็ต่อเมื่อคุณพาเขาไปช้อปปิ้งค่ะ <laughs> พาเขาไปช้อปปิ้งให้เขาไปเลือกเองเลยค่ะ ว่าเขาอยากได้อะไรในวาเลนไทน์ปีนี้ จัดไปค่ะ นั่นแหละ แล้วคุณจะได้ใจเขามา ส่วนคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์เนี่ย เขาเรียกว่าชอบเก็บตัว อันนี้อย่าเพิ่งเถียงนะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น บางคนอาจจะไม่อยากเก็บตัว แต่ช่วงนี้ต้องเก็บนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันไม่ค่อยสู้ดี คนวันเสาร์เนี่ยชอบเก็บตัว ชอบอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นการทานอาหารหรือดินเนอร์ในวันวาเลนไทน์เนี่ย จะทำทานที่บ้านนะคะ จะทำทานที่บ้าน คุณอาจจะซื้อ อะไรเล็กๆน้อยๆมาเป็น ของขวัญให้กับเขา อย่างเช่น แหวน นิ้วก้อยก็ได้ วงเล็กๆนะคะ เพื่อสื่อความในใจนะ เพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ยเขาเป็นจะเรียบง่ายนิดนึงในเรื่องของ ขวัญ เขาแค่อยากได้แค่ ให้มารับประทานอาหารร่วมกัน แค่นั้นเขาก็ดีใจแล้วนะคะ ต่อไปท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์เนี่ยนะ ก็รู้กันอยู่ว่า ร้อนแรงวันแห่งไฟ <laughs> วันอาทิตย์สีแดงนะคะ ใจแข็งค่ะ ใจแข็งเด็ดเดี่ยวมั่นนะคะ อยากได้อะไรเป็นของขวัญหรือว่าควรซื้ออะไรเป็นของขวัญให้เขาอย่างเดียวเลย คำตอบเดียวเลยคือ เงินค่ะ <laughs> อย่างอื่นไม่เอาค่ะ คนวันอาทิตย์ต้องการเงินอย่างเดียวค่ะ คุณโอนมาเลยค่ะ <laughs> แล้วรับรองว่า นะคะ คลุกวงในแน่นอน <laughs> เงินค่ะ <laughs> ชัดเจนนะคะ วันอาทิตย์ต้องเป็นเงินค่ะ เนาะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอที่จะให้ยิ้มยิ้มกันได้ แล้วก็เป็น guideline เนาะ เป็น guideline ในการที่จะ เป็นที่ปรึกษาให้ละว่าจะซื้ออะไรให้แฟนดี นู่นนี่นั่นเนาะ เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้ละกัน เพราะหลายคนคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะซื้ออะไรให้แฟนนะคะ อันนี้สูตรนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เอาละค่ะสำหรับวาเลนไทน์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลตัวเองกันให้ดีโดยเฉพาะเรื่องโรคระบาดตอนนี้นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างได้ก็ยิ่งดีเนาะ แต่จะยอมเว้นระยะห่างกันหรือเปล่า <laughs> คนเป็นแฟนกันมาเว้นระยะห่างอะไรแม่หมอนี่ก็ <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ